สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ดวงรายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ กดดาวกดหัวใจนะ กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ฟังเป็นแนวทางนะจ๊ะ ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องคิดเยอะ เตือนเพื่อให้ระวัง อะไรดีก็บอกว่าดี อะไรไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะจ๊ะ ชาวราศีมังกร เดี๋ยวอาจารย์จะทำนายให้ก่อนเลยว่าการเงินเดือนนี้เธอต้องมีสตินะ ฉันเห็นไพ่การเงินสองใบแล้วฉันต้องเตือนนะ การลงทุนที่มีความเสี่ยงอย่าเด็ดขาด อย่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ได้ไม่คุ้มเสียเสี่ยงเกินไปไม่เอาไม่ทำ สอง อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ค่ะ โดยเฉพาะยิ่งกู้หนี้ยืมสินวุ่นวายอีรุงตุงนางเอามาลงทุนแล้วลงทุนเสี่ยงอีก ไม่สนับสนุนอย่ารีบร้อนเป็นหนี้ สาม ใช้จ่ายอย่าสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ให้มันมีเหตุให้มันมีผลนะแล้วมันจะได้ไม่เดือดร้อนเสียหาย ชักหน้าไม่ถึงหลัง เธอดูสิไพ่ขอทานแล้วยังมีไพ่คนมาขอตังเนี่ย ข้อสุดท้ายอย่าให้ใครยืมตังจ้ะ กรณีที่เราเดือดร้อน เราบากหน้าไปขอความช่วยเหลือใคร มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล มีคนสนับสนุน มีคนให้หยิบยืมนะ แต่ก็ต้องย้ำว่าอย่าเตือนไปแล้วสี่ข้อ อย่าสร้างหนี้ อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยง อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่าให้ใครยืมเงิน การแก้เคล็ดแก้กรรมนะ แก้กรรมนะ ไปทำบุญกับขอทาน ไปทำบุญกับคนยากไร้ ใครพอมีกำลังหน่อยก็ทำบุญกับสถานสงเคราะห์ ทำบุญกับบ้านพักคนชราบ้านเด็กกำพร้าได้ แล้วใครที่รู้สึกว่าหนูไม่ไหวจริงๆอาจารย์นี่ค่ะ นาคบ่วงบาท นาคกบาท งูกินหาง พกติดตัว พกใส่กระเป๋าตังค์ มีกินมีใช้ไม่ติดขัด อาจารย์พกติดตัวตลอดนะ เป็นตลับนะ ไม่ใช่แหวนนะ บอกก่อนว่าไม่ใช่แหวนนะ องค์ละหนึ่งเก้าเก้า ค่าส่งสี่สิบ ไม่มีเก็บปลายทาง แถมถุงกำมะหยี่ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง สำหรับใครที่ประสบปัญหาการเงินนะ แนะนำตรงนี้เลย ไม่ได้ว่ามาขายของหรืออะไรนะ แต่ไพ่เปิดได้แบบนี้ อาจารย์ก็จะแนะนำเครื่องรางของขลังที่เสริมดวงตามนี้ตรงนี้นะจ๊ะ หมอดูก็คนค่ะ หมอดูก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันค่ะ อ่ะ เตือนกันตรงๆ งานมีข้อเสนอมีโอกาส แต่อาจารย์เห็นคุณนั่งกอดอกอะ หมายความว่าไง เลือกเยอะ เลือกเยอะ เรื่องมาก ไม่ได้ดั่งใจ หวังสูง ที่ได้ไม่ดี ที่ดีไม่ได้ ที่ไหนเงินเดือนน้อยลาออกค่ะ จำไว้เลยนะ ที่ไหนเงินเดือนน้อยลาออกค่ะ อย่างน้อยการทำงานมันต้องมีความยุติธรรม ขยันมากได้มาก ขยันต้องมีความเจริญ ต้องมีความก้าวหน้า อยู่ตรงไหนเงินไม่คุ้มกับค่าแรงจบค่ะลาออกค่ะ มีโอกาสได้กลับไปที่เก่าๆ มีคนมาง้อมาทำงานด้วยกันสิ แต่บอกเลยนะ เพิ่มเงินให้ด้วย ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ผลออกมามันก็เป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ตัวคุณเองคาดหวังกับมันเยอะไปหน่อย พอใจกับสิ่งที่มียินดีกับสิ่งที่ได้รับเงินงานโอกาสความยุติธรรมยังมีอยู่นะ ความรักอย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังทั้งคนโสดและคนมีคู่ คนโสดเนี่ยมีคนเก่ากลับมาง้อกลับมาขอคืนดีเนี่ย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 สัญลักษณ์ของไพ่งูกินหางเนี่ยมันคือการกลับมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดินตามเนี่ยเห็นไหมมาขอความยุติธรรมเนี่ยถ้ากลับมาแล้วไม่ได้ดั่งใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้อภัยและไม่ให้โอกาสก็ได้ กับอีกกรณีหนึ่งเก่าก็มีใหม่ก็มา เนื้อหอมมากราศีมังกร ถ้าพิจารณาแล้วเลือกแล้วไม่โอเคก็ไม่ต้องเลือกค่ะ โสดไปก่อนสบายใจกว่า สำหรับคนที่มีคู่อย่าเยอะ อาจารย์น้องพูดตรงๆนะ อย่าเยอะ ไม่มีใครเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วสมบูรณ์แบบ พอใจในตัวเขายอมรับข้อเสียของเขาแล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ถ้าคุณคาดหวังว่าเขาจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างนี้ คุณเองก็ไม่มีความสุข คนคนนั้นก็รู้สึกแย่ก็รู้สึกอึดอัด เราก็ต้องพูดกันตรงๆนะ ช่วงนี้อย่างน้อยยังมีความเมตตา ยังมีความยุติธรรม ยังได้รับความช่วยเหลือที่ดี เลือกทางเลือกที่ดีที่สุด อาจจะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ แต่ต้องให้กำลังใจและสู้ต่อไป สุขภาพระมัดระวังขาเข่าเท้าเห็นไหม ใส่ไม้เดินกระดกกระดกอยู่เนี่ย ระวังอุบัติเหตุ เดินเตะเดินชนซุ่มซ่ามด้วยหลายๆอย่าง อารมณ์ช่วงนี้ยังหงุดหงิดมากจนเกินไป วางแผนชีวิตให้ดีก็แล้วกัน อาจารย์น่ะห่วงเรื่องของการเงินอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเรื่องอื่นๆอาจารย์มองว่ามันดี แต่อาจจะเป็นที่ตัวเราคาดหวังไว้สูงมากไปหน่อย ลดความคาดหวังลง ชื่นชมตัวเองบ้าง พอใจกับสิ่งที่มียินดีกับสิ่งที่ได้รับ และจะประสบความสำเร็จ ทำบุญกับขอทานหรือสถานสงเคราะห์ เลขนำโชค สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เลขมงคลนะ แล้วแต่โชคใครโชคมันนะ ใครจะดูดวงส่วนตัว หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ใครจะโทรคุย ยี่สิบ นาที สองเก้าเก้า สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวัน หลัง สองทุ่มใครจะโทรคุยมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ส่วนใครพร้อมก็ทักแชทมา ใครไม่พร้อมรอเงินเดือนออกสิ้นเดือนนะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า